นะครับผม หลายคนก็ได้ปลุกห่วงใยแล้วฮะ เมื่อไหร่จะได้ห่วงกันไอ้ฮิไอ้ฮิไอ้ฮิ อะไรครับเนี่ยเล่นอะไรครับเนี่ย บ้าบอ ส่งเอาเฟดบาร์ผมอัพตัวไลฮะใส่หนักจัดต่ออีกที ถึงมาจังหวะนี้ครับผมจับล็อกลงไว้ครับ อีกเซลระเบิดมาต่อเอาไว้บนฟลายตายหรือเปล่าไม่รอดครับผมเฟิร์สบัตนะครับอัพตัวไล สแปมผ่านไปผมนั่นชาโดว์พอยซัน สปีดแลนด์ปาหรือเปล่าครับทางด้านอิมเมอร์ชันผมแตกพ่ายฮะ อัพตัวไลพุ่งถอยไปดับเบิลเกอร์ออกมาไล่อัพตัวไลจิ้มยอมต่อครับบีจูนครับจัดการอัพตัวไลไปได้ฮะสกอร์เป็น2-2ฝั่งด้านนี้บิงซ้ายเปิดไปได้แมนจับล็อกลงไว้ที่ไรนี่ครับผมโรลลิ่งเดอร์จัดเข้ายับต่อผมดิสเพิลไป2ดิสลัวหรือเปล่าดิสอีกแนวหลังไปอีก2ทางด้านนี้ครับตอนนี้ไซฟาดมาวูคองบานไปยับต่อผมอโลแดนต้องถอยออกหรือเปล่าส่วนเออร์ก็ตายไปก่อนครับค่ายลิงระเบิดไปอวารานเปิดมาไซโรชิโอและไม่มีมานาในการถอยไหมติดคูลดาวด้วยเช่นกัน ไล่ออกผ่านเข้ามาโรชิโอไปไซใส่ที่ด้านของไอซ์เบิร์กเบสแซฟเกเลือดพยายามไปฟื้นไว้ไม่รอดมีชาตายไปสกอร์เป็น4-2เชียร์เราออกผ่านนะ ตีกันไปผม ลิงสเปลระเบิดมาครับจับผมลงเชื่อไว้บูคองบานข้อไว้ก่อนอโลฮาดานตายแล้วไอซ์เบิร์กถอยออกไม่ได้อีเทอร์เข้ามาต่อสับสแปนไปผมนั่นอโลฮาแดนส์ครับไอซ์เบิร์กออเวลนั้นฟลายตายฮะ เกี่ยวเก็บตังค์กันไปฮะจะขึ้นเป็นแมนเตอร์สไตล์ เข้ามาไล่บทย้ำต่ออโลฮาแดนตายแล้วโรริงนันเดอร์มาปาดเรื่องลิกี้ลิกี้ปิกซ้ายถอยออกและอิมเมอร์ชันจะวาร์ปกลับได้ป่ะ เข้ามาครอบครับ ฝั่งนี้ลิสแนนไปถอยทอดมาเป็นอิลูชัน อันนี้แยกย้ายผมโรชิโอแล้วก็เออร์กอน ตอนนี้ตีย้ำไปบูคองมานเปิดมาย้ำต่อผมใส่ด้วยลงพีเอลไม่รอดวีจูนคอริตี้ลีมาครับโรชิโอและนี่สโมสเกนมาเช็คเอาท์เดอะเทรดปาดเข้าไว้ครับผมชาโดว์ดิมอนครับ ยังไงต่อ ถอยย่อกลับมาครับผมลิสแนนเปิดไว้อิมเพลยันลงต่ออโลดานส์ลานี่โรชิโอถอยออกได้บาวูของมานเปิดต่อยรอบผมเอาโลฮาแดนส์ครับ ถอยออกยืนมองครับผมทางด้านโดของออเวอร์นฟลายตายไปแล้วฮะ ไล่มาโรลิงเทอร์ตัดไปที่ลิกีบาลิกีกระโดดออกแล้วครับผมไมโกเรียตามหลังก็เจโร่ทริกเทรดมาจังหวะนี้ครับผมบิงไซออกไปโซเคิลจิ้มมาต่อทางฝั่งวิจุดได้เข้ามาจิ้มครับผมกับอโลฮาแดนราชิโอตายใส่หนักต่อที่ตัวของกลิมโซกลิมโซไม่รอครับไอซ์เบิร์กกดเข้าไปที่อัพเตอร์ไลท์อัพเตอร์ไลท์กระโดดถอยออกไปฮะ วางลงอีเซอร์เล่มนั้น อัพเตอร์ไลท์โดนช้อนอัดเข้ามากระน้ำใส่ไว้ในแม่ลุกไว้ก่อนแล้วก็เฟกเดฟจับล็อกกี้ได้ลงใจนี่ ไพมอสเปรงเหยียบมาอีกทีครับเออร์กอนฟาดลงไปที่ไอซ์เบิร์กมาเดไซเปิดยับเอารัสดุสไปไม่ได้ครับผมเจอแม่น้ำตัวไหลดึงนะ อีเซอร์เล่มนั้นสโมสกินไว้ทริกเอาตัวเองลงไปที่ออเวย์บัตเตอร์ฟลายครับ ไอ W ยังไงต่อ AW เรียบร้อยครับผม เดมินิกเพิร์กลงก่อนตายฮะ ใส่รัชเชีย ไอเทมมาเป็นด้านโลของฝั่งอากานิมแล้วก็ผมแล้วใส่หนักจัดเต็มไปที่เรื่องของไทนี่ไทนี่เรียบร้อยผมไอซ์เบิร์กเดินไม่ออกครับ อยู่ในวูคองคอมมาน
Do Radiant want their top tower to fall?
โดนอ้อมผ่านมาบอลไซฟาโลไฟมาเซงเหยียบมาลงไว้ครับผมที่ตัวของฝั่งนิกาซิน นิกาซินเปิดก่อนน้ำดึงไว้ก่อนโอเคตีใส่แล้วนิกาซินนิกาซินตายผมคิลลี่สปริงนั่นเออร์กันนะ โรริงทันเดอร์ก็มาบอกเจอเราใส่ไปเต็มที่ราชิโอราชิโอไม่รอดแหลมแหลมไม่ได้มีชาก็ตายด้วยเช่นกันครับเจอวิชุนข้างฮะ เออก็นิเมชั่นถอยแล้วครับ โดดออกมาผมพายมาสปริงเออกันวิชุนครับผมไล่ไหมฮะ ฝั่งมิชาถอยได้บอกเจอชิฟแฟลชไปเรียบร้อยคิลลิ่งสปริงครับของวิชุน ออนมานี่ครับผมสโมสกรีนลงไปแล้วถอยครับราชิโอ ทางด้านอัปเตอร์ไลน์ถอยด้วยเช่นกันฮะ เชอรัล ไอเทมแซงยูชาการซีซีสปอนโคเจก็มาต่อโรริงทันเดอร์ใส่โรชิโอบอกโรชิโอตายไปก่อนฮะ โดนไทนี่หวด โดนซอยไปครับเออก่อนแล้วนี่จับผู้ชนะกลายเป็นอิมเมชั่นผมแตกพ่ายฮะ ดอมิเนติ้งของได้วิจูน เข้ามาเป็นไซสองเซฟอัดเข้าไว้ครับผมแล้วก็ ลงสกิลย้ำต่อ เดมอนิกเพิร์กปล่อยไปหรือเปล่าผมเจอเซเลนอยู่ของโซบายจากถึงไว้ทางด้านดิมิชั่นตายไปก่อนนะ BKB ครับผมทะลุไปต่อบูคองมานแบบเหงาเหมือนกันผมรัชเชียผมโดนไล่ฟาดโรริเทอร์สับเข้ายับต่อครับผมทางด้านตัวของรัชเชียแล้วอัพตัวไหลตายผม จ้วงเข้ามายับต่อมิเชียตายอีกศพหนึ่งฮะตายสี่ครับทีมสปริตครับ เปิดมาบูคอมายับต่อฟาดลงไปบอลเซนโอโรแดนครับโอโรแดนไงต่ออีกทีทางฝั่งนี้ครับมีชาโจกหลบวิเชิญไปก่อนวิเชิญพุ่งไกลเข้าไปของแฟนทอมรัช ชวนมาเข้าจิ้มมาย้ำต่อและเป็นแซฟกินเลือดมาเป็นข้อแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ โอ้พี่แก ไพมอลสปริงมาพอดีครับผมเขารออยู่เลยฮะ ฉันรอนายอยู่ยังไงล่ะ วาบินลงมาครับผมเจอกันไปทวนลิกีถอยไปก่อนโรริงฮันเดอร์ครับปิงไล่ตามย้ำต่อ ก็คือเจ็บ ชนเข้าไปแล้วตีครับดิสอาร์มต่อสปอนบัคเคิลผมเรียบร้อยฮะ ระเบิดไปผม โดนถอยเอาก่อนนะมีจุดสปีดแลนป่าไปอยู่นี่ครับผมแล้วก็เครื่องเขียวไว้ก่อนครับอิมเมอร์ชัน เอาละสุดไปที่เดนเบด เบดโดนโบกยาวๆผมตัวแตกครับ มิชชั่นก็ตายแล้วนี้โบกใส่นั่นเรชิโอเรชิโอปิงมาอัดดีเอาไว้ลูกไฟไม่รอดผมเจอไอซ์เบิร์กวนนะดับเบิลคิวของไอซ์เบิร์กสปีดแลนป่ามาก็มีจุด ไล่ใดไปหาเดนเบดครับผมมิชา ไม่ชา ยังไงต่อ ไหวไหมซันไปครับผม แล้วก็ยูชั่นตีเข้ายับต่อมิชาตายคาบอลหรือเปล่า ถอยออกมาได้ฮะ ด้านหลังนี้ก็วูคองออกมาใส่เข้าไปฮะ ก็แตกพ่ายผมแล้วทางอัพเตอร์ไลท์ยืนอย่าสู้ผมเปิด BKB มา หลังนี้อาวรานทอนสับเข้ายับต่อครับผมไอซ์เบิร์กส่วนพีเอลนี่ปูแหลกไปไหนพีเอลแตกพ่ายผมวีจุดอันนั้นเดอร์กอนก็ซื้อเกินมาจัดการฆ่าไอซ์เบิร์กไม่ได้ด้วยชิ้นกันนะ
Jex thinks.
ฝั่งนี้ยืนให้กราวไว้ก่อน มังกี้คิงจะมาไซฟ้าลงติด BKB ของอัพเตอร์ไลท์อีเทอร์หนึ่งย้ำๆไว้ที่ด้านปลายโกครับผมหลังนี้เพียวก็จ้วงครับผมมิชาตายก่อนเป็นไม่รอดฮะ มิกสไตล์ถอยออกยังไงดีลาชิโอการนั่นโอเวนฟลายไปซื้อเกิดมาครับ ด้านนี้ก็เปิดบูคองไปอยู่โนดีดิชั่น Xel ระเบิดมาสโมกสกรีนวางลงไว้ต่อพีบีเปิดย้ำครับอัพเตอร์ไลท์ ล้วงไปแนวหลังผมแต่ทำอะไรไม่ได้ครับอัพเตอร์ไลท์ โดนดูดซันต่อจากนั้นพีเอลเรียบร้อยไปไอซ์เบิร์กครับจัดการฆ่าหนึ่งอัพเตอร์ไลท์ไปฮะ ไทนี่ครับปวดครับ มีเป็นมังกี้คิงบาร์ ล้อมกรอบกันมาครับ จัดหนักไปเป็นเมกาครีมหรือเปล่าไอ้ ทางด้านไฟโหมดสปลิตก็ยังไม่ยอมครับออินเทม ใส่หนักจัดเต็มครับดับเบิลเกอร์มาฮะสแปมลิชั่นอัดก็ย้ำต่อ ทางด้านของไทนี่หัวทาวเวอร์ไปฮะแล้วก็ปาอะไรครับแบบชิวๆไฮบอลสเปนเหยียบลงมารัสไว้ที่นั่นก็ผมเปิดบีบีสวนมาต่อตีติดชิงของมาสรีครับผมจับผมลงไว้แล้วมูคอมาข้อไว้อีกทีทางด้านเอาไว้น้ำปลายผมเจอสโมสกินแนวหลังผมแล้วเหลาตายไปหนึ่งครับผมได้แบ็คเด้ครับ AW ไอซ์เบิร์กก็เปล่าไอซ์เบิร์กยืนหัวสู้อยู่ไอซ์เบิร์กไม่รอดผมสปีจูนครับไม่รู้จะตีใครแล้วโดนตัดแบ็คไลน์ไปหมดครับผม อีใส่ก็ไว้วางสโมสกินลงไปเดินถอยออกมาเป็นเกมจับล็อกเน้นๆเลยครับปีชาผมวีจูนตาย ดับเบิลคิวนั่นราชิโอครับ38นาทีครับ ไม่เกิดแล้วผมโรลลิ่งทันเดอร์เข้าไปตัดย้ำก่อนฮะ สอบแล้วก็จิ้งเข้าไปราชิโอตายครับผมมาเลยใส่ฟาดแล้วก็มาสามตีเซนเนอร์ก่อนก่อนรอดเปล่าดูเลือดสู้ไม่ไหวผมก็ตายฮะบายแบ็กมาครับพีเอลเอดีออฟดีอิมโมทัลอยู่ที่อโลฮาดานครับ ฝั่งด้านนี้ครับโรดานยืนป้วนเปี้ยนกันอยู่ครับผมมิชาตายไปฮะ เอจิตอยู่ที่นี่ครับเซนชิตอยู่ที่ท้ายนี่ผมใส่คนขึ้นไว้ เอาราสะดุดมาที่โอนอัพตัวไลท์อัพตัวไลท์ดิสเพลย์ออกขึ้นต่อหน้าต่อตาเรียบร้อยหรือเปล่า GG ครับผมทางด้านสเปรดครับ กราว GG ไปไฟแพ้โรชาผมไม่ได้เอจิตครับแตกพ่ายฮะ tower tier 2รอบนอกของไฟทุกคนยังเหลืออยู่ครบครับผม พลิกกลับมาไม่ได้ครับทีมสเปนครับพ่ายนั่นไฟทั้งหมดนับไปก่อน1เกมครับ FTM ชิมในรุชชิมในรุช เรียบร้อยไปฮะหอกไฟบินแล้วฮะคนไฟบิน39 นาทีครับ มีผ่อนฟาร์มอยู่นิดหนึ่งครับผมแต่คนฟรีจัดนี้น่าจะเป็น PL ฮะเงินเยอะไอซ์เบิร์กไทนี่ก็เงินเยอะผมในช่วงต้นเกม ทีมสเปนเนี่ยเร่งเงินไม่ได้ผมลิกีไม่ได้ค่าในช่วงต้นเกมแล้วก็แตกพ่ายบ่อยครั้งนะตายไป7ตัว เป็นผลทำให้ไฟทูมูนนี่ได้เปรียบกว่าครับในเรื่อง team fight นะฮะ มีชาโดว์มอนในคอย save ผมจับมุม แล้วก็เพิร์กเนครับ ตัวที่ได้เข้ามาหาหรือว่าตัวที่จัดการฆ่าผม เป็นเป้าหมาย หลักสำคัญ